ปั่นวิวทั้งวันน่ารักมาก
ไม่ใช่ทุกคนที่ผมลิขิตจะเมตตา
ยาวยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะล่ะ
ความรักเธอลงมาให้พบ
ฟังแล้วไม่จบนาที
รักเธอต้องผ่านความรักมากมายกับใครต่อใครที่เข้ามา
เห็นคลิป ที่ก่อนสามสิบลงตลกมากจริงเหรอ
แค่เพียงเพราะรัก
เจลก็ลงไปแล้วนะเห็นยัง
แต่ไม่ใช่เธอ คบกันเลิกไปแล้วพบรักครั้งใหม่
สิบแปดนี้เอาอะไรปะเดี๋ยวฉันบอกอุ้ยปากแตก
ใจ แค่ต้องตามหาคนเดียวที่ใช่
ฉันจะฝากรายได้อะถ้าฉันฝากเยอะแบบแล้วมันจะไม่โดนตรวจเหรอ
มาให้ฉันต้องรอให้ฉันต้องไปตามหา อยากหยุดแล้วที่เธอคนนี้
Come on B
My last love last love All I need is someone like you. Wanna spend my life with you. ให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้าย
ผักลอก
Be my last love.
อา Last Love แล้วปั่น Better ด้วยตอนนี้เอา Last Love ก่อนครับ
All I need is someone like you.
ตอนแรปปิเจลปังมาก ขอบคุณมากครับ สามพันแล้ว Every day on me มันไม่เคยจะมีอะไรแต่พอมีเธอเข้ามามันก็ทำให้ be alright เข้ามาแล้วที่จะไม่เสร็จมันก็คืออยู่เสมอ Baby give it you you one of a kind
So I'm ready for you. I'll be with you. รักฉันครั้งนี้ได้เธอไปหมดแล้วจะไม่มีใครมาแทนเธอได้อีกแล้ว เลิกไปและพบรัก
ตกดึกละเมอร้องเพลง
ไม่ช่วง
จะรู้จักลีโอไลคอนไหมไม่รู้จักครับ
แค่ต้องตามหาคนเดียวที่ใช่ ก็เธอนั่นแหละมันไปอยู่ที่ไหน
คนดูเยอะมาก
ฉันต้องรอฉันต้องไปตามหา อยากหยุดแล้วที่
หล่อมากนะเสือพ่องครับ
Be my last love last love
เจ๋งเลย อะไรเฟิร์ส
Wanna spend my life
อาการมันยังไง
ให้เธอเป็น
คิดถึงก็บอกดีๆ ไม่ต้องมาโอโอเค ไม่ต้องมาเจ๋งเลยเจ๋งเลย อะไรอะไรสัมภาษณ์อะไร ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่น่าคบอะไรต้องเลย <laughs> All I need is someone like you wanna spend my life with you พระเจ้าหกด้านไหน
เธอเป็นรัก
เต้นให้ดูหน่อย พี่ลูกตาลต้องเต้นนะพี่ถ้าพี่ไม่เต้นนะ ก็ไม่เต้น ไปทำ challenge ยัง อะไรนะ duet กับกรสามสิบ duet แล้วไงเจอ duet กับกรสามสิบไปแล้ว duet กับจีไปแล้ว รักข้าวขอบคุณมากครับ ฟังกี่ทีก็ไม่เบื่อจริงป่ะโดยเฉพาะท่อนแรปใช่ป่ะ เกิดปัญหา มันแรปยังไงสอนหน่อย Every day on me มันไม่เคยจะมีอะไรทำเยอะละ ทำอะไรอะ challenge เหรอกินข้าวไหม กิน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  เว็บให้หน่อยสิ มันไม่เคยจะมีอะไร แต่พอมีเธอเข้ามาเหลือด้วยนะ ต้องกินข้าวเหลือเหรอ ข้าวเจออยู่ในตู้เย็นพี่มิก Every day of me มันไม่เคยจะมีอะไร แต่พอมีเธอเข้ามามันก็ทำให้ be alright ทำไมปากแดงฟิลเตอร์ไงครับ แต่พอมีเธอเข้ามามันก็ทำให้ be alright ทำอะไรจะไม่เสียมันก็คืออยู่เสมอมา be get with you you're one of a kind. Stop it, I'm ready for you. Sing it, I'll be only you. รักฉันครั้งนี้ได้เธอไปหมดแล้วเธอไม่มีใครมาแทนเธอได้อีกแล้ว แรปอย่างเก่งชอบปะไปไปแรปมาไปแรปมา ลงคลิปด้วยนะเฟิร์สถ้าแรปเลิศขอบคุณมากครับ ตอนซ้อมร้องท่อนฮุกยากไหมก็แอบยากอยู่นะครับผมเพราะว่าเหมือนแบบว่าครูเขาแบบอันนี้ไงเขาแบบเขาละเอียดไงเขาต้องแบบว่าลาคือถ้าปกติถ้าเราร้องแบบ last love ลา love อะไรเงี้ยอาจจะฟังดูตรงใช่ปะแต่พอจริงๆแล้วทุกคนมันท่อนเนี้ยมันมันยากมากเลยมันแอบยากนิดนึงแบบมันต้องแบบมันต้องตรงแบบตรงมาเป็นต่อเป็นต่อ ชอบมาก กดแรปไอ้นี่นึกว่าอะไรวะ ชิโรมังโกคืออะไรวะ สรุปชอบเจล ให้เธอเป็นรักครั้งพิกัดคนหล่อ แบบเจลหน่อยเฟิร์สครับเอ้ยเป็นไง ขายน้องมั้ยล่ะ ยากมากเฟิร์สว่างไหมอยากเห็นไลฟ์กับเจลเฮ้ยใจเย็นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจลก็ลงแล้วเนี่ย เจลเดี๋ยวเจลก็ปิดไลฟ์แล้วครับ ร้องเพลงต้องนับนิ้วไม่เวลาร้องเราต้องเอานิ้วขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะเป็น last love last love เออเออเออนี่เป็นไงเออเออเออเลยนะต้องเอออะเออด้วย ไม่ต้องลงลงลิขสิทธิ์เหรอ ได้ได้ วิธีการร้องคือลา แล้วต่อหรือเปล่าพี่อ่ะพี่ไปฟังกระจกหกด้านของไอ้อู่มาไงแล้วพี่ก็แบบแล้วพี่ก็ร้องกลับเป็นแบบเดิมไม่ได้พี่ก็ร้องว่า last love แล้วพี่ก็ร้องวนอยู่เงี้ยประมาณสามสี่รอบอ่ะเพราะพี่จำอันเก่าไม่ได้เว้ย พี่บูมมาดิพี่บูมเอฟเฟกต์ก็มาเออ last love เนี่ยมันแล้วพอมันติดมันก็จะติดยาวเลยไงอยากเห็นพี่เจลกับเฟิร์สอ่ะ เฟิร์สก็อยู่นี่แหละเฟิร์สไม่ได้ไปไหนหรอก จะไปแล้ววะ ยังอยู่นี่ ยังอยู่ ร้องแบบจังหวะยกให้ฟังที ลาลาเอลาเอเอลาเอเออย่างเงี้ย นี่ด้วยเฮียขอบคุณมากโฟงคิดถึงคิดถึงคิดถึงเต้นได้ละจริงเปล่ารอดูคลิปนะ ร้องเบอร์แบบหนูแล้ว love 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 แล้วพี่กลับมาได้จริง <laughs> ฉบับต้นฉบับร้อยยังไง <laughs> เท่ <laughs> เหมือนสะอึกเอาจังหวะยกไง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม เวอร์ชันกระจกหกด้านติดหูจริงเออมันมันลบออกไม่ได้คือตอนแรกก็ร้องถูกอยู่นะแต่พอเหมือนแบบไอ้อู่มันเป่าหูบ่อยๆอ่ะมันก็จะกลายเป็น Last Love เนี่ยร้องแม่นกว่าเพลงต้นฉบับอีกเอาดี
Oh no!
เจลครับผมสวัสดีครับหลอนจริงอันเก่าร้องว่า Last Love Love Last Love Last Last Love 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 Last Love อันนี้อันนี้นี่ลืมต้นฉบับแล้วจะมีคำว่าจบด้านไหมไม่มีต้นฉบับลองไม่ได้ลองง่ายกว่าตัวเองแล้วอืมจริงเพลง Last Love ของวงอะไรวงตออนดมจนปลดครับไม่ได้ละคิดถึงพี่เจลคิดถึงน้องภูนะครับผมก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนขอแบบเวอร์จินตลา Last Love ได้ไหมอันนี้เวอร์จินตลาได้อยู่นะต้องให้น้องภูร้องน้องภูร้องได้เวอร์จินตลาใช่ปะพี่น้องภู <laughs> เออทำไมวะทำไมทุกคนต้องเรียกน้องภูน้องภูทั้งที่บางคนอายุมากกว่าน้องภูแต่เรียกน้องภูว่าน้องภูเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นน้องภูน้องภูน้องภูแล้วกลายบางทีบางคนก็เรียกพี่น้องภูลองต้นฉบับไม่ได้แล้วล่าสุด เวอร์ชันช่องเจ็ด <laughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับผมไปกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้เราไลฟ์มาสิบนาทีแล้วแป๊บเดียวเองนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับฝากติดตามผลงานทุกคนด้วยนะครับฝากติดตามนี่น้องภูฝากติดตามผลงานน้องภูด้วยนะครับผมป่าไปแล้วฝากติดตามผลงานน้องภูด้วยนะไปปั่นวิวน้องภูด้วยแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ครับผมอย่าลืมปั่นวิว Last Love นะครับผมร้านแตกมามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยหยอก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 นะครับผมก็ฝากปั่นวิว Last Love ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบไงก็สามารถติชมกันได้นะครับผมนะครับผมก็ร้องเพลง cover หรือว่าเต้นหรืออะไรนะครับผมก็ลงที่ไหนก็แท็กมาได้นะครับผมหรือว่าใส่แฮชแท็กใน Twitter ได้นะครับผมแล้วเจอจะคอยเข้าไปส่องนะครับผมไปนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมขอฝาก LAZiCON ด้วยนะครับสามสิบห้าคนเลยนะครับผมฝากติดตามผลงานทุกคนเลยนะครับผมใครปล่อยผลงานอะไรมาก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับไปช่วยกันนะครับ support support กันนะครับผมตอนนี้น้องบอสมีช่อง YouTube นะครับผมไป subscribe น้องน้องด้วยนะครับผมทำไมพูดติดๆขัดๆว่างงใส่ผมคือหล่อจริงจริงปะเฮ้ยบ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมพักผ่อนกันเยอะๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ